ทุกคนเบื่อไหมครับ เวลาที่ดูคอนเทนต์ต่างๆ ฟัง The Ghost หรือฟังเพลงยาวแต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ NF Theater บริการ YouTube Premium ในราคาถูก 69 บาทต่อเดือน จากราคาปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า และสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับและพิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง poppulu ก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือนรับประกันจากทางช่อง poppulu ได้ชัวร์และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ NF Theater หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FC Online ต้องที่นี่เลยเพจซื้อขาย ID เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ID FC Online มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอนเอ็มอีกด้วยและที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้วชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม มาครับผมวัยรุ่น วันนี้อยู่กิจกรรมใหม่ครับผมกิจกรรมย่อยนะ Golden Spin Speedster นะ Speedster นะ <laughs> มันอ่านว่า Speedster ป่ะ ประมาณนั้น หรืออ่าน Speedster ก็ไม่รู้นะช่างมัน นะก็เป็นกิจที่ลุ้นนักเตะ NTG นักเตะที่มีความเร็ว ความเร็วมากกว่า 104 ขึ้นไปประมาณนั้นเนี่ยก็แบบข้างๆพวกนี้เลยเนาะ Speedster นี่ผมภาษาอย่างแบบอย่างลาวเลยอ่านสำเนียงโคตรลาว ออกกัน2อัน นะครับก็จะเป็นเอา 300M ออกไปแล้วกันเนาะมันน่าจะน้อยสุดแต่อีกใบหนึ่งอาจจะเป็นอันเนี้ยแต่อันนี้มันมีสิทธิ์ลุ้นถึง 5,000 อาจจะได้เยอะกว่านั้นไงก็เลยเอาเป็น 105 ออกแล้วกัน เพราะ 104 มีสิทธิ์ 1 ถึง 3 อาจจะได้ stat ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เนาะ เอาออกเป็น2อันนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เหมากระดานนี้ก็ประมาณ 300,000 FC หรือ 3,000 บาทถ้วนนะครับ ก็มีพวกโค้ดอันเนี้ยโค้ดกองกลาง ICON ด้วยนะถ้าสุ่มครบเดี๋ยวรอบแรกจัดเลยละกัน อาจจะมาแต่รอบแรกเลยก็ได้นะช่วงนี้เขารู้สึกว่า Golden Spin เขาปล่อย late ไปใบแรกไอ้รอบแรก แฮ่104ไปรอบที่2 650M มันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว นอกจากจะแบบไปพวกเนี้ยรอบที่3 สุ่มตังโอ้โหยังไม่มีนี่เลย ไปรอบ4จริงเราก็เหมาอยู่แล้วล่ะแต่ก็ดูว่าแต่ละรอบมันจะได้ใบดีขนาดไหน เฮ้ย98มาแล้วเฮ้ย96 3 ถึง 8รอบที่4ประมาณนั้นรอบที่4ใบนี้มาแล้วแต่มันก็มีสิทธิ์ได้หลายใบครับคนอื่นอาจจะสุ่มได้ใบนี้เลยแต่ใบมุมไม่ค่อยจะออกหรอกส่วนมากจะออกยาก ไปรอบต่อไปน่าจะรอบที่5ป่ะ104 บวก 5 3 ถึง 5รอบที่6ละ5,500น่าจะเหมาแล้วล่ะถ้า4ช่องสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็ตังก่อนแน่นอน นั่นไงว่าละ 15,000เหมาอยู่แล้ว แต่อันนี้จะเป็นไรน่าจะเป็น NG ป่ะ ไม่ใช่ด้วยเว้ยใบนี้มาก่อนเลยวะ ไปครับรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ NG แล้วมั้งเนี่ย อุ้ย NG ออกท้ายสุด โอ้โหมาท้ายสุดครับ NG เราก็เหมาอยู่แล้วล่ะ <coughs> โอเคครับผม Speedster ถูกบอกไม่รู้นะสำเนียง โอเครับตรงนี้ไป ICON ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเศษสักหน่อยไหมเผื่อแบบ2รอบเอาคูปอง 20% ไปเผื่อได้การ์ดอื่นอีก โอเค สักนิดนึงเศษนิดนึงเขาคงไม่ว่าอะไรหรอก เผื่อได้ใบอื่นเพิ่มมาสักใบหนึ่งไง2รอบพอให้มันได้คูปองพอ เขาคงน่าจะกดแหละประมาณนั้น เหมือนเดิมเลยเฮียพอละ <laughs> เอาคูปองมา 20% โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผมว่าออกมาเป็นไง Golden Spin รอบนี้ไปดูกันไป มาครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม Golden Spin ของเราในวันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูการ์ดตังกันก่อนเลยนะว่าได้ก็มีเท่านี้แหละก็เดี๋ยวเปิดไปแค่เฉพาะการ์ดใหม่ปะ ที่ขึ้นคำว่าใหม่ ที่เหลือเขามีอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ประมาณ 20,000 21,000นะแล้วก็สุ่มตังตรงนี้อีก2ใบ ก็ประมาณอุ้ย เฮ้ยสุ่มตังเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันดีเว้ยเห็นไหม100 ถึง 5,000เนี่ยมันได้ตั้ง1,000เนี่ย สุ่มตังดีกว่าคุ้มละ 1,000มาใบนี้ก่อนเลย2ใบแล้วกัน104 1 ถึง 3เปิดหาอะไรตีบวกไปเนี่ยบอกเลย ใช่ด้วยจริงๆฮองลีบวก2ใช่เลยหาอะไรที่บวก104 3 ถึง 5ไปใบนี้ hard work บวก5ได้ไหมหุ้ยผู้ไฟเลย สเปน CB กองหลังใครวะ กองหลัง hard work ใครวะ โอ้ยก็ได้อยู่นะลาอะไรเนี่ย ลาอิวโอลาอิวโล เหรอ กองหลังใครวะนะไม่รู้จัก 16,000 โอเค ก็ใช้ได้อยู่ ICON ผู้ไฟได้ไหม ไป ผู้ไฟจะดีมากเลย นะ สุดยอด เบส เฮ้ยจอห์นเบสเท่าไหร่วะเฮ้ยโอเคนะ 20,000เฮ้ยได้อยู่ ก็โอเค ไอใบพวกนี้มีผู้ไฟแม่งถือว่ากำไรแล้วจริง ใช้ได้นะ จอร์จจะเบส เบสจะบอสบ้าอะไร หมดเท่าไหร่กิจนี้ถึง 2,000 ไหมเหมา 3,000 ครับผม96ครับพี่น้องครับ3 ถึง 8อะไรก็ได้ที่เป็นบวก8อะปีไหนก็ได้ในนี้ดีดีหมดเลยไป เฮ้ย แต่ตัวนี้ก็ไม่เอา มาเกฮีไม่เอาไอเวน มา97บวก8เฮ้ย4ปีนี้บอกเลยว่าของดีทั้งนั้น แต่จะได้ตัวดีหรือเปล่าไม่รู้ กดไปครับ97พีแคป เฮ้ยได้อยู่ผู้ไฟ โอ้ โอแมนปะ ก็30,000ก็โอเค มันการันตีไงเห็นไอ้นี่มาถ้ากองหน้าได้เป็นด็อกบาร์ปะ ไอวอรี่โค้ดปะหรืออันเดียวกันมาหรือไอแลนด์ปะ ไอแลนด์ดิคนละอันดิไอวอรี่โค้ดต้องอยู่ซ้ายปะ โอ้โห มา พวกเองอยากได้ตัวไหนกัน เอ้ยแต่ถามพวกเองไม่ได้ดิต้องถาม พี่ดามเขาน่าจะเอาตัวบาซ่าใช่ไหม จัดไป LN บวก8บาซ่า พร้อมแล้ว กดไปครับผู้ไฟหรือเปล่าวะ LL เฮ้ยผู้ไฟอยู่โอเค บราซิล CBLL ใครวะ โอ้ยบานิส68เสียดายวะ68นี่ก็น่าจะเกือบแสนนะตัวเนี้ย <laughs> เฮ้ยถ้าก็พอได้แต่ก็จะบอกว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็พอได้ ไปสุดท้ายแล้ว เจ้าของไอดีเขาบอกขอเอโต้ เขาจะเข้าฟูบาซ่า นะครับ ถ้าได้เอโต้ก็ถือว่าดีเลย mission complete ประมาณนั้น ตามมาเอลเอโต้ ตัวบาซ่ามีอันนี้น่าจะมีแค่เอโต้ปะ มีดิดไม่มีเนี่ยความเร็วมันน้อยเอาตัวที่ความเร็วเยอะ มาครับ ใบนี้ NTG เจ้าของไอดีขอเอโต้พร้อมแล้ว เอาปิดตรงนี้แล้วกดได้ปะไม่ได้ดิเหี้ยเนี่ยกดไม่ทันเสียวกดไม่ทันปะ ใบนี้พร้อมแล้ว กดไป กดไปแล้ว มันไม่พุ่งอะไรเข้าไปไงมันต้องลุ้นอย่างเดียวหน้าเนี้ย โอเคมันเปิดเสร็จแล้วใช่ปะโอเค แต่ตอนเละเฉย <laughs> อ๋อจะมีแท็บกดไว้โอเคอย่างนี้เกือบไม่ทันนี่เกือบกดไม่ทัน นายไม่มีมาเดี๋ยวดูสิ เอโต้118ป่ะถ้า118กูว่าใช่เลย ดูตีนก่อนดูตีนก่อน เอ้าไม่มีตีนนี่หว่าไม่มีนักเตะลืม ไม่มีนักเตะมายืนนี่หว่าดูตีนไม่ได้ มันไม่มีนักเตะมายืนนี่หว่าจะดูตีนเฉยเลย <laughs> ดูค่าพลังข้างบนปะ <coughs> เฮ้ย18เหรอ ใช่เหรอไม่ใช่16เหรอเห็นเมื่อกี้เป็น16กายภาพโอ้โหกายภาพ118ยี่กองหลังแน่เลยวะ มา กายภาพเยอะกองหลังชัวร์ ไปดูกัน3 2 1ใครวะ อุชา น่าบอกแล้ว116เห็นอยู่แวบๆมัน116เว้ย ชา ก็โอเคนะ สองเท้า อะไรจะเคียงกง <laughs> นะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะไปดูกัน สรุปกันในวันนี้ก็นักเตะก็ได้ประมาณ100,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000ประมาณแสนตังค์ด้วยรวมทั้งหมดประมาณ100,000นะครับซึ่งถ้าอีบาเนสออกบวก8 100,000น่าจะเยอะกว่านี้นะอีบาเนสบวก8แต่เสียดายที่มันไม่ออก ประมาณนั้น นะคร่าวๆเนาะแล้วก็ได้คาบัมกึนมา NTG +8แต่ต้องฟูลเลเวอร์คูเซ่นดิ ใช้ได้นะเก่งนะ ประมาณนั้นนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.